แทบบ่น่าเชื่อ แนวความคิด เวทีโตเกียวมิวสิกซีซั่นสอง เกิดจากสิ่งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็รับรู้รับทราบความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับค่ายโตเกียวมิวสิกเกี่ยวกับศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกและก็วงการหมอลำทั่วๆไปครับ นะครับ ก็ได้ไปเห็นบรรยากาศการปฐมนิเทศ นะครับของค่ายโตเกียวมิวสิกในเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เห็น ช็อตหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้มีการฉายภาพแล้วก็ ใช้ iPad ของเพิ่นนะครับ โชว์ฉาก ซีซั่นสองของค่ายโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับ ซึ่ง หลายคนคงจะรับรู้รับทราบแล้วครับว่า นะครับไอเดียแนวความคิดนะครับ หรือผู้ออกแบบมาจากช่างอิฐนะครับ ที่เพิ่นได้มีการ ลงโพสต์ตามแพลตฟอร์มตัวเองแหละครับ มันก็หลุดนะครับ ในโลกโซเชียลว่ารูปร่างหน้าตาของ นะครับฉากหลังเวทีของคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก ออกมาในรูปแบบใด ก็ตามที่ เอฟ ซี เห็นแหละครับ ความสวยงาม นะครับ ความล้ำสมัยหลากหลาย ล้ำมิตินะครับ สมกับเป็น gen ใหม่นะครับอย่างที่ฮู้ครับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก บ่แม่นคอนเสิร์ต แล้วก็บ่แม่นคณะหมอลำจ๋าๆนะครับ เป็นคอนเสิร์ตแนวอินดี้วาไรตี้ลูกทุ่งหมอลำนะครับคละเคล้ากันไปในบรรยากาศที่ นะครับผู้บริหารกับเป็นคน gen ใหม่อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตามที่เรารับรู้รับทราบกันล่ะครับ บทเพลงนะครับตามที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้มีการเว้าในที่ประชุมในวันปฐมนิเทศก็อย่างที่เราฮู้ครับ แนวเพลงมันหลากหลายช่วงหมอลำมันก็จะมีสคริปต์ของมันอยู่แล้วนะครับ ช่วงโชว์ช่วงศิลปินต่างๆนะครับ มันก็จะเป็นอิริยาบถคอนเสิร์ตนะครับ รูปแบบอินดี้วาไรตี้ เน้นความสนุกสนาน แต่ว่า ยังล้ำสมัยและก็ล้ำหน้าล้ำสไตล์ตามยุคตามสมัยอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่ง ชุดเวทีฉากเวทีของค่ายโตเกียวมิวสิกซีซั่นสองนะครับ ในฤดูกาลใหม่ที่จะเปิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ แทบบ่น่าเชื่อครับว่าช่างอิฐนะครับเพิ่นได้มีการนำแนวความคิดจากนะครับอเวนเจอร์ ตัวดังนั่นก็คือ ซูเปอร์แมนนะครับ ตามที่ขึ้นใน เอฟ ซี เห็นเนี่ยแหละครับ ริ้วรอยเสื้อผ้าชุดเครื่องแบบและการสีสัน ของซูเปอร์แมนนะครับ บรรจง นะครับมาเป็นฉากหลังเวทีของโตเกียวมิวสิก ได้อย่างลงตัว นะครับเห็นแล้วก็ ถึงในแนวความคิดของสร้างเพิ่นแหละครับในการที่เพิ่นเนรมิต นะครับเวทีให้ค่ายโตเกียวมิวสิกแต่มีความล้ำยุคล้ำสมัยหลักกับทันสมัยอยู่ตลอดเวลาสมกับเป็นคณะ นะครับ หมอลำคณะโตเกียวมิวสิกนะครับที่ล่าสุดกับพึ่งคว้ารางวัลดาวเมขลาสำหรับคณะ หมอลำยอดเยี่ยมนะครับ ปีนี้นะครับที่สัตว์สองนะครับเป็นธรรมดาครับที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อต้องมีการพัฒนาและก็ต่อยอด ไปเรื่อยๆนะครับปีนี้เวทีอลังการขึ้น ไฟแสงสีเสียงนะครับพร้อมนะครับหลากหลาย นะครับสิ่งที่เพิ่นเสริมทับและสิ่งที่เพิ่นปรับปรุงอยู่ตลอดเวลานะครับ แดนเซอร์นักร้องนะครับการแสดงสคริปต์ต่างๆตามที่ผมบรรยายให้นะครับล้วนใช้ทีมงานที่มีคุณภาพ นะครับมาเสริมเติมแต่งนะครับมาปรับปรุงแก้ไขและก็พัฒนาให้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกมีหลากหลายมิติมีหลากหลายความสนุกสนานบนเวทีมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ศิลปินหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการผลักดันจากน้องๆแดนเซอร์ก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินในการที่จะรับงานผับงานบาร์นะครับพร้อมที่จะเดินทางไปกับ โตเกียวมิวสิกอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับมันก็จะมีการพัฒนาและต่อยอดกันหลากหลายมิติมากๆนะครับชุดความคิด เอาส ไปเดอร์แมนนะครับมาปรับปรุงและก็มาจันโล่งมาประดิษฐ์ประดอย จนเกิดความสวยงามและก็เป็นฉากหลังที่อลังการสำหรับโตเกียวมิวสิกในปีนี้ผมถือว่าอย่างที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนะครับ ว่ามันมีความล้ำสมัยมีความแปลกใหม่นะครับมีหลากหลายมิติที่มากขึ้นนะครับ อย่างที่หูครับสร้างอิฐนะครับเพิ่นกะถือว่าเป็น ช่างที่ดูแล ฉากและก็การออกแบบให้หมอลำคณะต่างๆตามที่ เพิ่นนะครับได้มีการเผยผ่านแพลตฟอร์มเพิ่นแหละนะครับ มีหมอลำคณะไหนบ้าง ทำให้ คณะใดบ้างนะครับซึ่งงานเพิ่นออกมาละเอียดเรียบร้อยสวยงามอีหลีครับสมราคาสมกับเพิ่นเป็นนะครับ มือทองในการที่ออกแบบ เวทีคอนเสิร์ตฉากหลัง เวทีหมอลำคณะต่างๆนะครับ นะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโตเกียวมิวสิกของเฮาเนี่ยแหละครับว่าชุดหรือแนวไอเดียและก็ความคิดของเพิ่น มาจากนะครับ อเวนเจอร์ตัวดังนั่นก็คือซูเปอร์แมนของเหล่ามาวิลนะครับซึ่งงานนี้หลายคนเห็นแล้วก็ชื่นชอบชื่น นะครับชื่นชมในความสามารถของช่างเพิ่นที่เพิ่นได้ออกแบบ รูปแบบเวทีให้ออกมาอลังการสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งได้มาเจอแสงสีเสียงนะครับไฟบีมหรือไฟด้านหน้าเวที แห่งที่สวยงามขึ้นไปอีกครับแค่เห็นแค่ตัวอย่างและก็แปลนที่เพิ่นเห็นออกมานี่ครับสุดยอดแล้วครับถ้าเป็นของจริงนี่ จะขนาดใดนะครับ งานนี้นะครับเวทีโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเวทีใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ผมบ่มั่นใจว่าจะเพิ่มกี่ชั้นนะครับ แต่ตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันบอกใหญ่ขึ้นแน่นอนนะครับอลังการมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเพิ่นเสริมทัพแดนเซอร์มาอีกสิบสองชีวิตนะครับพร้อมเปิดรับสมัครแดนเซอร์ผู้ชายมาเสริมทัพเพิ่มเติมอีกนะครับจะทดแทน น้องๆที่ก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินนะครับไปเป็นนักร้องเรียบร้อยนะครับงานนี้บอกแล้วครับว่าเสริมทัพกันอย่างอลังการมากๆสำหรับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะครับหลายคนอยากให้เปิดฤดูกาลใหม่ๆครับจะได้เห็นฉาก หลังของเวทีคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกว่ามันจะลงตัวขนาดใดมันจะสวยงามแค่ไหนถ้าไปเห็นของจริงแล้วนะครับ ความอลังการความแปลกใหม่นะครับความโฉบเฉี่ยว ในตัวของงานนะครับศิลปะบนฉากหลังของ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกจะมีความยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับทุกคนตั้งตารอวันเปิดฤดูกาลนะครับซึ่ง คาดการณ์ว่าเพิ่นจะเปิดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับงานเปิดฤดูกาลนะครับตามที่รับรู้รับทราบมานะครับก็เลยนำเสนอแนวไอเดียความคิดของทางเพิ่นนะครับที่เพิ่นมา เปลี่ยนโฉมเปลี่ยนฉากให้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกได้มีความยิ่งใหญ่และอลังการ ตะการตาตามที่ เอฟ ซี ได้เห็นกันนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ